สวัสดีครับผม FC ทีมงานปริญญาช่างทุกท่านครับ วันนี้เฮาสิมาสอนลูกชายพ่นสีครับ มือใหม่ครับผม ว่ามันสิเป็นทรงไหนครับ ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวพ่อจะพ่นให้เบิ่งก่อน สังเกตเบิ่งฮอยกา สังเกตเบิ่งฮอยกา มันออกประมาณนี้ครับ นี่มันออกประมาณนี้ ออกต่อไป ออกต่อไป ของฮอยกา ตัว มือซ้ายจับสายลมไว้ อย่าแส่เด้อ บ่ต้องปล่อยก็ได้ กดแส่ไปเลย เอาลงให้มันสุดๆ ตัวเนาะ นะ โอเค เอาพี่น้อง ไปท้ายครับผม ตุ้มก็จะที่ครับ โอเค ไปเบิดรอบสองมาเลย จากฝั่งพุ้นมาเลย เก็บของแล้วครับผม มือใหม่เลยครับ มือใหม่ เก็บของแล้วครับ เก็บของแล้ว โอเค เยี่ยมครับผม บ่ถือกันสีใส่ด้วย สันทางข้าง ทางข้างแบบนี้ แท่งๆ เอาหน่อย แท่งมันกามันเข้า บ่แม่นแท่งแบบนั้น แท่งแบบนี้ แบบนี้ โอเค เบิ่งครับพี่น้อง มือใหม่ครับผม พ่นแลกเกอร์ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าผ่านอยู่ เพราะว่ามือใหม่บ่ไหลก็โอเคแล้วครับผม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานปริญญาช่างด้วยนะครับ สวัสดีครับ